มหกรรมดนตรีครั้งแรกในโลก AF ทั้ง ห้า ซีซั่นและสัตว์กว่า ห้าร้อย สายพันธุ์ร่วมบรรเลงเพื่อโลก
เราอยากรวมพล AF หนึ่งถึงห้า จัดคอนเสิร์ตให้แฟนคลับได้มาร่วมสนุกกันกับเรานะครับ
เป็นการร่วมมือระหว่างคนกับสัตว์ ในทุกๆเวทีเนี่ยแต่ละเวทีก็จะมีสัตว์แต่ละอย่างมาร่วมแสดงกับพวกเราด้วย เหมือนกับเป็นการเซอร์ไพรส์เพิ่มความพิเศษให้กับคอนเสิร์ตนี้ครับผม
สัตว์ป่าสัตว์โลกก็ต้องเจอปัญหานี้แน่ๆนะครับเราก็เลยใช้สัตว์ป่าเป็นสื่อกลางที่จะได้ร่วมรณรงค์ลดโลกร้อนนะครับ
มันเป็นความท้าทายแบบใหม่ที่เราทุกคนก็ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ เราก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องการร้องเรื่องการแสดง นอกจากนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการประสานงานกับสิ่งมีชีวิตคือสัตว์นานาชนิดด้วยนั่นเองนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นความท้าทายอีกแบบที่เราทุกคนพร้อมจะทำออกมาให้ดีที่สุดครับ
ได้รับความสุขจากเสียงเพลงของพวกเราทุกๆคนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ เราเนี่ยจะใส่แบบแง่คิดดีๆ ว่าเนี่ยถึงเวลาแล้วที่เราต้องรณรงค์เรื่องโลกร้อนครับผม
ฝากคอนเสิร์ต AF กรุงศรี Funtasia ตอน Cooling the World ด้วยนะครับ
วันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ครับผม
จัดกันที่ Safari World นะครับ
สนุกไปกับพวกเราทั้ง หก เวทีนะครับ
อย่าลืมไปให้กำลังใจพวกเรานะครับ